ค่ะป้าทิพย์ Channel มาถ่ายทำปู่เทพตัดทิพยฐานปู่เทพค่ะ
อ้าว
อ้าว
ได้แล้วครับผม
หลักร้อย
หลักร้อย
ได้มาแล้วนะครับ ก็ ยังอยู่ไม่ออกเนาะนะครับว่าเป็น
รอให้อาจารย์สรุปเนาะ
รอรอดูช่วงที่อาจารย์สรุป นะครับ
แต่เป็นเลขสวยมากเลยนะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการขอตัวเลขสารเรานะครับของ ปู่เทพนะครับท่านผู้ชม
เหลือสองตัว เหลือสองตัว
อ๋อ มีขอสามตัวกับสองตัวนะครับท่านผู้ชม
อายุ
ขออีกสองตัวนะปูเด้อ
ต่อไปก็จะเป็นเลขสองตัว
ขอหลักร้อย
ค่ะ
หลักหน่วยเด้อปูเด้อ
มาได้ไหม
เ
ปู่อยากให้สามตัวสองตัวนะครับ
ปู่ศรีอาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์ปู่เทพค่ะ
เลขแรกอยู่ไหนเด้อ
หลักหน่วยของเลขสองตัว
ขอสองตัว ขันน้ำมนต์ อาจารย์เด็ด
ได้แล้วนะครับผม
ขอสองตัว
สองตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ได้หลักหน่วยแล้วค่ะ
ตัวนะครับผม
เลขท้ายสองตัวค่ะ
เป็นเลข
ท้ายลอตเตอรี่สองตัว
เหมือนเหมือนตัวแรกของ
เหมือนตัวแรกเลยนะครับผมใช่ไหมครับ
ชัดมากชัดมาก
เหมือนกัน
อันนี้
ตาม
สามตัวนะคะ
จะว่า
ขอสามตัว
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้สองตัวนะคะค่ะ
รอเดี๋ยวให้ทำเสร็จแล้วจะพาไปดูเนาะ
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอหลักสิบเด้อ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
หลักหน่วย
หลักสิบ
ธัสสะ
ท้าย
หลักหน่วยไป
นะครับ
มาอุชี
แล้วหลักสิบ
ครับหลักสิบมา
วังอาจิตตังพลังปิติ
ค่ะ
แล้วนะครับ
โลกาทายะเจระตังสังคิติปิติมาอุชีวังอาจิตตังพลังปิติโลกาทายะเจระตังสังคิติปิติมาอุชีวัง
ต่อไป หลัก หน่วยไปแล้วต่อไปเหลือหลักสิบ
ร้อน
อาจิตตังพลังปิติโลกาทายะเจระตังสังคิติปิติ
กับยูทูบ
เลขแปดเงินใดเด้อ
เอาเอาเอานี่สิ โอ้มันสมัยครับ
จะมือซ้ายก็ได้
อืม มาแล้วครับท่านผู้ชมหลักสิบของ สองตัวเนาะ ก็โดน เดี๋ยวตรงนี้ นานนะครับท่านผู้ชม อ๋อ
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับสองตัวหลักสิบ
อ๋อ ค่ะ
ตัวหลักสิบนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ก็ที่ใต้ข่าวเลยนะครับ
หลักสิบ
สาธุสาธุครับ
ได้หลักหน่วยหลักสิบ
ไม่อย่างละปู ร้านมึงบอกนี่
นี่เหมือนเลขหก
โอ้โห
มีไข่
ร้านมึงบอกเลย
ไว้อยู่
หลานเลื่อนหน่อยปูเอ้ยมึงบอกบอกบ่ถือเด้อปูเด้อ อันนี้จังไดก็ขอให้ชัดแจ้งแดงแจ๋เด้อปูเด้อ
ตัวที่สองหลักสิบของเลขสองตัว ไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม
ปูเด้อ
สามตัวข้างบนนะคะ
อาจารย์จะขอให้
สองตัวข้างล่างค่ะ
ไหนเด้อ สิบขอรักสิบเด้อปูเด้อเอาไหมนะลูกเด้ออันนี้เราก็เรียนหน่อยเด้อปูเด้อ
ตัวที่แล้วไม่ได้
อืม
เพราะว่า อืมอันนี้ก็แดงแจ๋เด้อปูเด้อ
ลองขอใหม่ครับ
ตัวนางก็ขอให้ปังปังเด้อปูเด้อ วันนี้วันที่สิบหกขอ ขอรักสิบเด้อปูเด้อ
โอเคได้นะครับผมเป็นที่ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนนะครับว่า หลักสิบ
เดี๋ยวเราอาจารย์สรุปอีกครั้งหนึงนะครับว่าเป็นตัวไหนกันบ้าง
ได้แล้วนะคะเลขสองตัวล่างหลักสิบนะคะ
มันเป็นมันก็เป็นอย่างคือเก่าล่ะ
เอฟซีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม
ชัดอยู่เนาะค่ะ เห็นเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ
คือกันตัวนี้ตัวนี้คือคือกัน แต่ว่าเขาให้แบบ
อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์นะคะ ทำตัวเลขน้ำมนต์นะคะ
นะครับดูให้ชัดๆนะครับทำพิธี
ค่ะดูให้ชัดๆค่ะท่านผู้ชมดูให้ชัดๆนะคะดูกันให้
สาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ที่แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ชัดๆอ่าดูให้ชัดๆนะคะตัวเลขค่ะ อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์ค่ะ
ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันอีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิด
สาธุ
อิมินาบุญญากเมนะอุปชายาวโนสรัญจาริอุปการาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชากุณาวันตานาราปิจาพระมามราชอินทาจา โลกาปาลาจเทวตายโมมิตามนุสาจามันนาตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีวันตุบุญญาณิปกาตานิเมสุขังจติวิตันเตนตุกิปังปเตทวมาตัง อิมินาบุญญากเมนะอิมินาอุติเสนาจากิปะหังสุลเพเชวาดันหูปาทัง นาเชทานังเยสันตเนหินาธรรมายาวานิพามามังนันสันโตสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาลันเลโควิลินัมมินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิรุเยสุเม อุทาติปาวโรนาโทธัมโมนาโทวโรตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจา สังโฆนาโทตาโรมามาเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสังลพันตุมามสัมเปสัตตังอเวราหุนตุ อาปยาปชาหุนตุอานิคาหุนตุสุขีอัตานังปาริหารันตุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะชเมสโตสัพเพปเรนตุสังกปามจันโทปนาระโสยะธามณิโชติระโส ยะถาสาธุ ขอบุญส่วนนี้จงสำเร็จแก่ พญานาคทั้งสี่ตระกูลโดยเฉพาะท้าววิรูปักโขสา ธุ
สา
สาธ
ธุสาธุสาธุ
ุสาธุสาธุ
นะครับท่านผู้ชมแอดพาไปดูเนาะนะครับก็
ค่ะ ก็
ก็ไม่กล้าพูดฟันธงนะครับว่าเป็นตัวไหนเนาะนะครับก็รอให้
ก็ ค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ ก็ดูนะคะช่วยกันพิจารณา
อาจารย์เจเด็ดนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะ
สรุปให้อีกทีหนึ่ง
สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะสรุปอีกครั้งนะคะ
ข้างหน้าวาจาสามตัวสองตัว
สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะคะท่านผู้ชมค่ะงวด
power bank
สิบหกมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ปู่ศรีฤาษีนะครับ
นะคะคอยรอดูการสรุปนะคะ ค่ะ
หมดเหมือนกันอยู่วันนี้
การขอคำแนะนำท่านผู้ชมที่ สารที่ดีนะครับ
เอาติดตัวนี้
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ที่
ไหนแบบเพชร
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะครับ
ทำพิธีเสร็จลมก็มาเลยค่ะ
เคยเอากับอาจารย์จะเด็ดบ่อยไหมตา
ไปประจำเลย
ไปประจำเข้าแทบทุกงวดใช่ไหม
ค่ะปู่ศรี
บางครั้งก็เฉียวๆบางครั้งก็เข้าใช่ไหม คราวนี้ชัดเจนไหมเนี่ย
ค่ะ
ชัดมากใช่ไหม
ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อค่ะ
พอรู้ไหมว่าเป็นเลขตัวไหน
ศาลปู่
ยังไม่รู้
วิรูปักโข
ปู่องค์ดำท้าววิรูปักโข
โข ท้าววิรูปักโขนะคะปู่องค์ดำท้าววิรูปักโข
ครับหลักหน่วย
นะคะทิพยสถานปู่เทพ
สามอาจารย์ดัง
ค่ะ
เออ
นะคะเนาะ
ตามอาจารย์ดัง
ครับ
เพิ่มพลัง
ปู่เทพ อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์แล้วก็ปู่ศรีนะคะ
ครับ
ค่ะทำพิธี
ก็สวัสดี
ขอเลขเด็ดขันน้ำมนต์ค่ะ
ทาง ไลฟ์สดเนาะนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อาจารย์จะ
ก็
เมืองสุรินทร์นะคะเนาะปู่เทพเทพพัน
กับแอดตอนนี้สามร้อยสามสิบท่านเนาะ
ค่ะ
นะคะเนาะ
สวัสดีทุก
นี่
ทั้งสามท่านนะคะ
ท่านนะครับ
สามอาจารย์
ก็
มีแต่เด็ดเด็ดดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ
พันสามร้อยเนาะตอนนี้ กดไลค์แอดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยท่านเนาะขอบคุณมากมาย
ต้องให้ปูเลย
ฝากนะคะป้าทิพย์
ครับ
Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปปู จาหน้าเลยตาไกล
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
แต่ว่าเลข ที่ว่ามึงก็มึงแล้ว
มาเป็นบุญเป็นกุศลขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้มัน
รอการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตัวเดียวกันนี่คือกัน
จากอาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์
อ่าคุณพ่อมึงพิจารณามึงเด้อ คุณแนวทางมึงมึง ตัวนี้หูแจ้งตาสิ
มีกระดาษไหมเนาะมีมีใครกระดาษไหมครับ
เอา เอานี่เอานี่นี่เฮ็ด
มีมีกระดาษบ่
คุณพ่อ
มีกระดาษหมดแล้ว
อาจารย์สรุปให้อาจารย์สรุปผู้คนเห็น
ให้อาจารย์มาจัดตัวเลขให้บ่จัง
สุปตาจนิทุกาพยปตา
อ่า
โอ้มีสายเข้าเนาะท่านผู้ชม
จนิกายาทุกปตาจนิสุขาวันตุสัพเพปีติโยติตวตาจามิโยยะตังปฏิเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสุขิยา
ขอไปเด้อจะขึ้นโทรเข้าตอนนี้นะครับ มีมีมีสายเข้าครับท่านผู้ชม
ทานังททันตุสัตนาสีรังรัคันตุสัมปทาภาวนาพิรตาโหนตุขันตุ
อย่าเพิ่งโทรเข้าตอนนี้เด้อสวยเลย
เทวตาคตาตเตปุญญปตาปฏิกานันจะยังละหันตานันจะติติมาระกังปันธามิสัพพ
สาธุ
สมปรารถนามีมา
แอดไม่รับก็แสดงว่าแอดติดภารกิจอยู่เนาะนะครับเพราะว่า
ขอให้เฮงปังๆของแม่เด้อ
แอดใช้เครื่องที่ไลฟ์สด
เด้อ
ใช้เครื่องที่มีก็คือ
เลขแรก
ใช้
นะเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้
ตอนนี้ครับ
สาธุ
นะครับ
ตัวเลข
สาธุ
มาไลฟ์
เขียน
สาธ
สดนะ
ใส่กระดาษให้เราได้ดูกัน
ุ
ดูออกบอก
ค่ะ
ท่านเลยนะครับผม
ได้ ดูออก
ขออภัยเด้อนะครับถ้าแอดไม่ได้รับ
บอกแจ้ง
อาจารย์ให้กระดาษดีกว่า มีกระดาษไหมครับ
มาผมมีแต่ไม่จิก
ผมมีแต่เมจิก
ไป
ใครมีเมจิกบ้างป้าป้ามีเมจิกไหม
เองได้ไหมนะ
เพชรเพชรเบญจิก
ไปอ่ะค่ะไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาอยู่รถก็ได้
เมจิกอยู่นู่น กระเป๋า เนี่ยนะคะ
ครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเนาะ
ได้แล้วพี่
ตัวเลขนะ
นะ
ค่ะ
คะเนาะ
โอ๊ยไปเลยครับนี่นี่
ครับแอด นะครับตาม
ก็ดู
ที่
ตีแอบเห็นแต่
นะคะ
ท่านดูตาม
ค่ะ
หนึ่ง
สายตาเนาะนะครับจะเป็น ให้ครับจะเป็นผู้เหมือนที่เราคิดไหม
อาจารย์รออาจารย์สรุปนะคะอาจารย์เด็ดเมือง
เป็นผู้เริ่มต้น
ครับ
สุรินทร์สรุปนะคะ ค่ะ
ก็การไลฟ์สดก็ต้องกราบขออภัยเนาะนะครับมันใช้เวลานานแต่ข้อดีมันคือเห็นทุกช็อต นะครับข้อเสียก็คือใช้เวลานาน ท่านผู้ชมท่านใดที่
ให้อาจารย์เขียนให้เลยนะครับชัด
มีภารกิจเนาะตอนนี้จะเพิ่งออกนะครับจะเขียนเลขแล้ว <laughs> ออกไม่ทันแล้วดูต่อดูต่อ อืม นะมาลุ้นกันเนาะนะครับท่านผู้ชมว่า อาจารย์จะเด็ด ท่านจะมองเป็นเลขตัวไหน
เรียบร้อยนะคะ เบิ่งตัวเลขกันด้วยค่ะแบตเสมอกัน
เป็นตัวไหนคอมเมนต์มาให้แอดเบิ่งน้ำแหน่เด้อ
แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วเด้อค่ะจบแล้ว
ตัดคู่แข่งออกไปแล้วช่องหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่ง ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
นะครับตามสายตาที่เรามองเนาะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์
ดูนะคะ
เออเราก็บอกว่าหนึ่งศูนย์สอง นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์
อืม บนห้า
ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์
อาจจะบ่มีหนึ่งสองจะบ่ฮัน
สอง
ค่ะ ก็ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สองค่ะ
พิจารณาเราเป็นยังไง เป็นยังไงเพราะว่ายังไงมันก็ ทำ
เลยก็ดูกัน
แม่นกับ
บนเรา
แม่นก็ว่ามันผู้ผู้สองสาวบอกนี่นั่นเลย
เห็นตัวใดกระเบื้องเอาเด้อค่ะคือตรงกับอาจารย์บ่
ตัวเลขที่อยู่ใน
ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาเอามาลุ้นครับสามตัว เอ่อสองตัวลางบอกครับ สองหก
เรามาดูท้ายลอตเตอรี่สองตัวนะคะสองหกสอง
สองเก้า
สองหกสองเก้านะครับ น่าจะเลข
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เดียว
อืม
สอง
ศูนย์
ว่างไหม เต็ม
ลง ยันไว้พร้อมนะครับ
จากเขียนวันที่นะครับ
เต็มทุกหน้า
ด้านบน
ผู้ว่าจังไดพิจารณาแล้ว
ลงความเห็นแต่ละอาจารย์
สิบหกมีนาเนาะ
สิบหกมิมิมิ
มิถุนา
นิยอ
ผมมิยอครับ
แม่นบ่พอ
แม่น
แมน
แต่ว่าแม่นกับแม่นน้ำกัน
แมนกับแมนน้ำกันจะเถียงกันเรื่องมาน้ำกัน
แม่นไม่ได้ขัดข้องกันอย่างเลย
ไม่ขัดข้องกันละ ว่าซาน อาจารย์ปู่เทพห้วยทันวงกลมที่ สองเก้าเนาะนะครับ อาจารย์จะเด็ด ลงอักขระลงยันอยู่ที่สองศูนย์
แล้วว่าจะวงตัวนี้ให้นะครับสองเก้า
รบกวนอาจารย์ยกขึ้นหน่อยครับผม
พูด ป้าพอนะตั้งที่นะ
ครับรวมพลังสามอาจารย์สองจังหวัด
อยู่ข้างหลัง
นะครับ
ข้างหลัง
สามอาจารย์สองจังหวัดนะครับท่านผู้ชมเนาะได้ตัวนี้เนาะ นะครับ
อืมจำให้อยู่เลย
ก็ แล้วแต่ท่านชอบเนาะนะครับแอดก็ บังคับให้ท่านเชื่อผมบ่ได้เด้ นะครับอืมนะครับ
หนึ่งศูนย์สอง
เป็นเงินของท่านที่ลงทุน
นะคะ
ท่านตัดสินใจเอาเองเนาะแอดกับมีหน้าที่นำเสนอ
ขาย ลอตเตอรี่สองตัว สอง หกสองเก้า
เป็นสื่อกลางในการนำเสนอ
เม็ดเดียวสองศูนย์
เลขขอนะ
เพื่อเอาให้ท่านไปใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ย้ำคำว่า
เอฟ ซี จงโชคดีเนาะ
ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ได้กันทุกคนเนาะ
แนวทางรัฐบาลนะคะ
ได้กันทุกคนแคปหน้าจอ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ก็
จากป้าทิพย์ Channel นะคะ ขอบคุณอาจารย์จะ เดชเมืองสุรินทร์ปู่เทพแล้วก็ปู่ศรีมากๆนะคะ
ก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ
ค่ะ
สามอาจารย์
ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับ
อาจารย์
ของสองจังหวัด
ค่ะให้แนวทาง
นะครับมาอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับ เพื่อ
Channel ขอ
ทำเลข
คนละไลค์ละแชร์นะคะ
เพื่อทำเลข
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
เป็นแนวทางนะครับ ก็หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
ไม่ยอม
สองหกสองเก้าสองศูนย์ นะครับแอดชอบนี่ก็คือสองเก้าละงวดนี้เก้าไม่น่าจะหนี เนาะ อันนี้แอดแอดชอบเองนะนะครับ
ก็ ในการซื้อในตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะครับผมขอให้เต็มๆปังๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมสร้าง องค์พระวิรูปักโข
แบตก็พอแบต
พนมหน้าศาล
โทรศัพท์ก็ฮ้อนนะคะเนาะโทรศัพท์ก็ฮ้อน นี่เด้อค่ะตัวเลขใส่ไปเลยเด้อค่ะ เลขสามตัวหนึ่ง ศูนย์สองค่ะเลขสองตัวหนึ่งศูนย์ศูนย์สองค่ะสองหกสองเก้าสองศูนย์นะคะเนาะ ชอบกระจัดนะคะเป็นแค่แนวทางของอาจารย์จะได้
แม่นเพราะมันติดชิด
มันต้องเป็นสี
ครับผมตอนนี้มันเป็นจังซี่ แม่น
เคยเอาเนาะ
แม่นนี่แหละเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นต้นมะพร้าวยังไงก็ยังซี่ ครับมันเป็น มันเป็นขั้นเบ็ดก็เป็น แม่น แต่ว่าหนึ่งเป็นจังซี่เราคิดว่าตัวนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นเป็นอย่าง นั่นแหละ เพราะว่าแม่นั่นแหละ
สองเก่า
นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ จากคลิป นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ ค่ะ แล้วคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ใต้คลิป คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป
อาจารย์จะเด็ดจับใส่กันแล้วนะครับ
แสดงความคิดเห็นนะคะ เข้ามาใต้คลิปนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆโชคดีกันทุกท่านผู้ทุกคนนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ
จะเด็ดยกตัวนี้ออกปึ๊บ
ค่ะ
อ๋อมีสามตัวสองตัวคือเลขคล้ายกัน
ค่ะ ค่ะสามตัว
นะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดนึงนะครับหนึ่งศูนย์สองกับสองหก
สองตัว หก
ถ้า
ค่ะ
ถ้ายกตัวนี้ออกอีกมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ้าว หนึ่งศูนย์สองกับ
มันเหลืออย่างบาทนี่
สองศูนย์หก
เป็นเลขตัวเดียวกันครับ
อืม ก็หนึ่งศูนย์สองกับสองหกนะครับก็
สองหก
เป็นว่า บทสรุปสุดท้าย
สองหก
นะครับบทสรุปสุดท้ายก็คือหนึ่งศูนย์สองกับสองหกนะครับ
หนึ่งศูนย์สอง สองหก ค่ะ หนึ่งศูนย์สองกับสองหกนะคะ
นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะขอให้ท่านทุกท่านนะคะ
หมดแล้วเนาะ
รวยๆเฮงๆปังๆ
พี่น้องก่อนที่สิกลับไปกินข้าวเด้อไปเฮ็ดกับข้าวไปทาเลยเด้
ขอบคุณค่ะป้า
กินข้าววันนะครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
แม่น
ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
อาจารย์บาวซาคือกัน
ค่ะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่าน
ครับกินไปเฮ็ดกับข้าวไว้ทาอยู่ครับ
นะคะ อืม ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าทิพย์ Channel ขออนุญาตนะคะ
สรุปตัวเลขที่เหลือ
ขออนุญาตลงคลิป
อาจารย์เด็ดอาจารย์หนึ่งศูนย์สอง
นะคะ สรุปแล้วนะคะหนึ่งศูนย์สองกับสองหกนะคะ
กับเก้าตัวเดียวกันเด้อจ้ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะหกกับเก้านะคะ ระวังมันจะกลับหัวนะคะ
หนึ่งศูนย์สองสองหกสองเก้า
แต่ว่าถ้ามันสิเป็นหนึ่งสี่มันเป็นไปได้
ถ้ามันตีหัวลงนะคะ ระวังนะคะหกกับเก้านะคะ หัวกลับไป
ผมวงกลมผิดนะ
ระวังนะคะ
ค่ะ
ค่ะสองหกกับสองเก้านะคะ ระวังนะคะ
สองหกนะปู่เทพวงกลมเน้นสองหกจ้ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มันเขียนหลายตัว
ค่ะดูสรุปแนวทางนะคะ
เก่ามันตัวเดียวกัน
อืม
เก่ามันตัวเดียวกันใช่
ใช้เก่าเลย
แนวทาง
แม่นบ่
อืม
นะครับเป็นสรุปสุดท้ายจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ
สุดท้ายค่ะ
นี่ผมมักตัวนี้แล้วพ่อ
อืม
ประมาณเจ็ดเป็นหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
มักส่วนตัว
ในโอ่ง
ในองค์เขาไปไทยในองค์นะค่ะ
ผมมีเขาเขียนอยู่แปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์
ถึงมีปีกก็บินหนีไม่ได้นะครับ ครอบด้วยยันของอาจารย์จะเด็ด ไม่รอดครับงวดนี้
ไปไหนไม่รอด
มีช่องโหว่ได้อย่ามีช่อง
ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ สุดท้ายจริง ๆ นะครับ ละเอียดยิบนะครับ
ก็ไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ไปด้วยยัน ทุกทิศทุกทางเลย
โอเคนะครับ ก็เป็นว่า
โชคดี ค่ะ
เขียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอาจารย์จะเด็ดนะครับงวดสิบหก
ปัง ค่ะสรุป
มิถุนายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆ
โชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านนะคะอ่า
นะครับในการเสี่ยงโชค
ค่ะแนวทางรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะป้าทิพ Channel ค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆ
รวยๆกันทุกท่านมีเงินแสนเงินล้านนะคะ หลายหลายล้านนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านขอบคุณค่ะ จากป้าทิพ Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ